ค่ะวันนี้ซึ่งเรามีเมนูหลักๆนะคะที่เราได้จากการปลูกพืชสมุนไพร ปลูกผักปลอดสารเคมีนะคะซึ่งในเมนูนี้มีด้วยการหลักๆ3เมนูนะคะที่ได้จากผักสมุนไพรที่เราจะปลูกก็คือยำตาลคู่นะคะเป็นเมนูหลักของเราเลยนะคะ เมนูที่2ก็คือต้มส้มค่ะต้มส้มนะคะและเมนูที่3ก็เห็ดทอดนะคะเรามีเห็ดซึ่งผักทั้งหมด ที่เราได้รับการสนับสนุนจากสสส และสปส สช เทศบาลตำบลเทพกระษัตรีค่ะซึ่งให้การสนับสนุน ในการจัดทำโครงการในครั้งนี้นะคะนอกจากเรา ได้แจกจ่ายพันธุ์ ผักไปแล้วนะคะเราก็ยังมีการแจกจ่าย น้ำหมักนะคะปุ๋ยนะคะปุ๋ยปลอดสารเคมีให้ ครัวเรือนได้นำไปใช้ไปฉีดไปใส่ผัก สมุนไพรนะคะที่ทำการปลูก โดยปุ๋ยของเราเองก็เป็นปุ๋ยที่ปลอดสารเคมี เดี๋ยวเราเริ่มเมนูเด็ดก่อนนะคะคือยำตาลคู่เราได้ผักคือถั่วฝักยาว
ลองเลยนะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ ถั่วฝักยาวแล้วก็ถั่วพลู
ยอดหมุยค่ะ
ยอดหมุยนะคะ แล้วก็
ตะไคร้นิด
ตะไคร้
ผักในนี้ค่ะ นี่อ่ะ
มะเขือค่ะมะเขือซึ่งเราก็ได้ปลูกกันเองนะคะ บัวบกค่ะใบบัวบกค่ะ พริกค่ะพริก
พริกก่อนละพริกนิดหน่อย
ก็ได้แจก
แล้วแต่ว่าจะใคร
นะคะกับชุมชนกับชาวบ้านได้มาปลูกเป็นสมุนไพรแล้วก็หอมค่ะ
ตะไคร้
ตะไคร้ใส่แล้วค่ะ
ใส่แล้วยังค่ะยัง
ใส่แล้ว ตะไคร้ค่ะ แล้วก็มะม่วง นะคะ มีส่วนผสมแครอทนิดหน่อย นี่คือเมนูเด็ดของเรานะคะมะพร้าวคั่วนะคะซึ่งมะพร้าวก็ของในชุมชน นะครับ
ครบเลยนะ แล้วก็เรามีส่วนผสมด้วยนะคะ
มีส่วนผสมแล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบรสชาติแบบไหนนะคะแล้วแต่จะรสเปรี้ยวแล้วแต่ตามสบายเลยค่ะ แล้วก็มีมะนาวด้วยนะคะบีบลงไปค่ะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆได้นะคะ ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลค่ะ
ผักในยำนะคะส่วนใหญ่เป็นผักสมุนไพรพอทานแล้วไม่ว่าผู้สูงอายุเด็กเล็กเด็กโตนะคะ จะทำให้สุขภาพดีนะคะ
การยำต้องใช้มือยำนะคะถ้าช้อนมันจะไม่เข้ากันค่ะ
เมนูเด็ดของเราของชุมชนบ้านเหลียงนะคะผักที่ใช้ เป็นสมุนไพรทั้งหมดเลยนะคะ
เนี่ยค่ะได้ยำ
เสร็จแล้วค่ะเมนูเด็ดนะคะ
คู่เมนูเด็ด ค่ะ
ยำตาลคู่ของชุมชนบ้านเหลียงโครงการปลูกพืชปลอดสารเคมีในครัวเรือนค่ะ
ต่อไปเป็นเมนูที่สองนะคะเราจะทำต้มส้มค่ะต้มส้มนะคะเป็นผักที่เราปลูก ตามโครงการที่เราเขาให้มานะคะก็มีผักบุ้งแล้วก็
มีผักบุ้งนะคะ
มีผักบุ้ง มีสับปะรด ผักที่เราต้องการจะมาต้มส้มได้หมดเลยค่ะแต่ว่าเป็นผักของโครงการที่เราปลูกนะคะ แล้วก็น้ำก็เป็นน้ำที่ว่าเราเอาพืชผักสมุนไพรที่มีอยู่ก่อนแล้วนะคะมาปรุง ในน้ำซุปก่อนนะคะให้ใส่กะปิลงไปด้วยนะคะใส่ข่าตะไคร้ด้วยค่ะเห็นไหมคะ หลังจากนั้นพอน้ำเดือดเข้าที่นะคะเครื่องปรุงเราก็ใส่ไปหมดแล้วนะคะเพราะว่าเราต้องการจะแบบรสชาติเปรี้ยวหรือว่ารสชาติแบบไหนเราก็สามารถจะใส่ตามขั้นตอนที่เราจะทำได้ด้วยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นพอน้ำเดือด ก็ใส่ผักพวกนี้ไปได้เลยนะคะ ค่ะ ปล่อยให้น้ำเดือดก่อนนะคะ
ซึ่งผักพวกนี้ที่เราได้มาเป็น ผักสมุนไพรนะคะปลอดสารเคมี และก็มีผัก ที่เราปลูกอยู่ในชุมชนของเราซึ่งปลอดสารเคมีเช่นกันนะคะมาผสมผสานกัน
ที่สองของเรานะคะ ต้มส้มผักค่ะ
ต่อไปเป็น เมนูที่3เมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งนะคะ ซึ่งใช้เห็ดที่เราปลูกนะคะวันนี้เรามาทอดเห็ดกันนะคะซึ่งเป็นเมนูที่ เห็ดเพาะง่ายปลูกง่ายนะคะอยู่ในชุมชนของเราในโครงการของโครงการปลูกผักปลอดสารเคมีนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะคะในเมนูที่2ค่ะเรานำเห็ดมาแล้วล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็แยกเห็ดนะคะเป็นชิ้นๆแล้วก็มีแป้งนะคะที่จะ นำมาทอด แล้วก็เริ่ม ใส่ในแป้งนะคะแล้วก็เริ่มทอดไปนะคะ ให้น้ำมันร้อนนะคะ น้ำมันที่ใช้ ต้องเป็นน้ำมัน ที่ใช้ครั้งเดียวนะคะ น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันจะต้องให้สะอาด ดูสีแล้วให้เป็นสีเหลืองๆแล้วเวลา เข้าไปทาน นะคะ จะเพื่อสุขภาพ เสร็จแล้วค่ะ เมนูเด็ด เมนูที่ 3เห็ดทอดค่ะ ซึ่งเป็น ผักปลอดสารเคมีเช่นกันค่ะ ของชุมชนบ้านเหลียง โครงการปลูกผักปลอดสารเคมีครัวเรือนค่ะ ค่ะ โครงการการผลิตและบริโภคผักปลอดสารเคมีในครัวเรือนของชุมชนบ้านเหลียงนะคะ ต้องขอบคุณทางสสส. Node Phuket นะคะ แล้วก็ ขอบคุณทาง เทศบาลตำบลเทพกระษัตรี สปสชนะคะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นพี่เลี้ยง ให้กับ ชุมชนบ้านเหลียงเป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับชุมชนบ้านเหลียงด้วยนะคะ